ทางด้านนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ แม่ของเขาจะตายหรือไม่ครับติดตามชมบทบาทจากพระเอกทองหยอดกันต่อครับ
ใครสน ขอทาน แสนทรมาน อดทน ไม่มี ใครให้ ยืนใจชน ผมมา ยืนบนนิ่ง ไปขอคนนู้น ขอคนนี้ หวังให้เขามี เมตตา ไปขอ คุณนายของคนนั้น เขาก็ทำหน้า นิ่งๆ สมัย คุณนาย เขาไม่เห็นใจ คนจน บางก็หัน หน้าบน ดูบางคน ทำยิง เห็นบางคน ให้สนทอง เขาใส่ เพชรทอง เปล่งปลั่ง ทำไม ควักเศษ สตัง โยนให้เราบ้าง สักกริ่ง บางคนรวย เหลือเกิน ที่กู้เงิน นอกระบบ ถ้าส่ง ตอน ไม่ครบ ก็พานตก นอนกลิ้ง เขากิน ทั้งดอกเอาทั้งกำไร ไม่ยอมให้ใคร พึ่งพิง เอ๊ะใครมานอนอยู่เป็นศพหรือนอนสลบ นิ่งแน่ จึงเข้าไปดู ที่รู้แท้ เขาเป็นคนแก่ผู้หญิง ค่อยๆคลำแล้วคลำอีก ไพศาล จึงพลิกร่างดู
ด้วยความสงสัยนะครับ
ตามตลาดที่นะครับ สงสัยแดดจะร้อน คุณป้าครับคุณป้า
และแล้ว
แม่ แม่ แม่นวล แม่ นี่ใครมันทำแม่กู มาล้มอยู่ นอนกลิ้ง แม่นวลจ้า ใครทำแม่ ใคร วะ มันแย่ จริงๆแม่แม่จ๋าแม่แม่นวล
หลังจากแม่นวลสลบรู้สึกตัวก็ยังหวาดกลัว
แม่ แม่ แม่จ๋า แม่
ยังตกใจครับ
แม่สนเองแม่ แม่ครับแม่สนเอง
คิดว่าเป็นพวกพ้องของราชบุตรฟ้าคะนอง
แม่
พอหันมามองหน้าจึงได้รู้ว่าเป็นลูกไพศาล
แม่จ๋า แม่
ไพศาล
ไพศาลบอกแล้วใช่ไหม แม่ทำไมแม่ไม่เคยเชื่อเลย แดดมันร้อน ไพศาลบอกว่าลืมไพศาลกลับ แม่ออกมาที่นี่ทำไม
แม่
แม่
แม่แม่เป็นห่วงไพศาลนะลูก
แม่
โอ้ย
หน้าแม่ไปโดนอะไรมา แม่จ๋า
แม่ แดดแดดมันร้อนนะลูก แม่ก็เลยเป็นลม หน้ามืด แม่ล้มลง หน้าแม่เลยฟาดกับพื้นนะลูก แม่แม่ทนได้ลูกแม่ไม่เจ็บแล้ว
แม่ แต่รอยบาดแผลมันเหมือนของมีคม แม่จ๋า แม่บอกให้สนเถอะนะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไพศาล ถ้าไพศาลอยากจะรู้ แม่บอกลูกก็ได้ แต่ว่าลูกต้องสัญญา ต้องรับปากกับแม่ ว่าจะไม่ถือโทษโกรธคนคนนั้นนะลูก สัญญากับแม่ก่อนไพศาล
จ้ะแม่ ไม่เป็นสัญญา
แม่เป็นขอทาน แม่มาเจอฝ่ายหญิงศรีอุสา ฝ่ายหญิงนั้นเขาใจดีมากๆเลยลูก เขามอบแหวนให้แม่วงหนึ่ง แต่พอพี่ชายของพระองค์มาถึง ไม่พอใจ จะแย่งแหวนคืนแต่ว่าแม่ไม่ให้ เขาไม่พอใจ เลยใช้ด้ามขวานตีหน้าแม่นะลูก ไม่เป็นไรลูก มันคงเป็นเวรกรรมของแม่ อย่าคิดมากนะลูกนะ เรื่องมันผ่านไปแล้วไปลูกกลับบ้าน
แม่จ๋า
แม่ขอทานได้เงินมาบ้างแล้วลูก
ไอ้คนที่มันฟันหน้าแม่ มันชื่ออะไรแม่
เขามีนามว่า องค์ราชบุตรฟ้าขนอง จอมฟ้าในอินทปัตลูก
ฟ้าขนอง จะฆ่ามัน
ด้วยความแค้นเมื่อรู้ความจริงครับ ไม่มีอาวุธอะไรนอกเหนือจากไม้ครับ หวังจะไปล้างแค้นราชบุตรฟ้าขนอง ส่วนทางด้านแม่นวลครับด้วยความเป็นห่วงราชบุตร พยายามวิ่งตามครับ
ฟ้าขนอง
พอวิ่งตามมาจับไม้ไพศาลกระชากไม้ครับ ผิวของไม้ บาดมือของผู้เป็นแม่
แม่
จนเลือดไหลครับ
พี่จ๋า
ไพศาลจึงได้หยุด
แม่
แล้วหันกลับมาประคองร่างของผู้เป็นแม่
พี่สนขอโทษแม่ พี่สนขอโทษแม่สนขอโทษ
พอลูก
ไม่สนไม่ดีเองทำไมแม่ต้องเจ็บตัวแม่ตีไปสนเลย
ไอ้สอนฟังแม่ลูกฟังแม่
แม่
ไอ้สอน ถ้าไพศาลรักแม่ กลับบ้านกับแม่นะลูก
ไม่ ไม่ต้องจะไปฆ่ามัน
ไพศาลไม่รักแม่แล้วล่ะลูก ถ้ารักแม่ กลับบ้านเรานะลูกนะ กลับบ้านเรานะลูก
ครับแม่ ไม่สนจะกลับบ้าน แต่ไปสนขอสัญญา แค้นครั้งนี้มันต้องชำระ ถ้าวันหนึ่ง ไพศาลเจอกับไอ้ฟ้าขนอง ไอ้ฟ้าขนองต้องได้เห็นดีกับไพศาลแน่
ไพศาล กลับบ้านนะลูก แม่ทนได้
โอ้แม่จ้าแม่จ้า ใครสน จะครั้ง แม่กลับ ผมเก็บความแค้น แล้วแม่ครับ วันหน้า จะกลับ มาลุน
ความแค้น ที่แน่นอก สักวันแม่จะยกบรรยาย เรื่อง เหตุร้าย ลูกอยากมีใจ เครื่องคุณ
ใครสนขอเก็บ ความแค้น เพื่อตอบแทน พระคุณ